ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับงานที่อยู่ด้านหน้าของผมคันนี้เป็นงาน detailing สำหรับรถ Harley Davidson คันนี้ไม่ได้เป็นงานเคลือบแก้วนะครับแต่เป็นงานขัดแล้วก็เคลือบสีนะครับแล้วก็เลือกที่จะเคลือบสีด้วยน้ำยาเคลือบสีของ Zymol ด้วยสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Harley Davidson นะครับเป็นรถสีดำสนิทเลยก่อนหน้านี้ก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานที่ถูกขัดสีเป็นเรื่องปกติ ถึงเวลานะครับถ้าอยากจะให้มันเงาอย่างนี้นะครับ ก็เลือกที่จะ ขัดสีก็ได้ ถ้าไม่ต้องการที่จะเคลือบแก้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใช้เวลาในการทำก็พอๆกันกับการเคลือบแก้วนั่นแหละแต่ว่ารายละเอียดจะไม่เยอะเท่าเพราะว่าเเคลือบแค่รอบเดียว แต่ถ้าเป็นเคลือบแก้วเนี่ยอย่างน้อยมีสองรอบแน่นอน และการขัดสีสำหรับรถ รุ่นนี้นะครับ สีคันนี้ไม่ได้สีปกติไม่ได้สีเดิมแล้วนะครับ ก็เป็นสีที่ทำมาแล้วเป็นสีดำสนิทไม่มีผลึกเมทัลลิกใดๆทั้งสิ้น เราก็จำเป็นจะต้องขัดอย่างน้อยประมาณสองรอบ เพื่อให้สีเนี่ยมันออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ เวลาขัดไปแล้วอาจจะอาจจะมีรอยขึ้นมาในภายหลัง เราจะต้องพักไว้ก่อน แล้วก็ค่อยขัดอีกหนึ่งครั้งถึงจะเคลือบสีเข้าไป กระบวนการไม่ค่อยต่างกับการเคลือบแก้วนะครับ แต่ว่าความเงางามเนี่ยก็จะบอกว่าลูกค้าก็จะต้องเลือกนะครับและดูแลกันค่อนข้างพิเศษพามาดูของแต่งกันดีกว่านะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถเอ่อ อะไรผมไม่แน่ใจจริงๆนะเป็น Softail หรือเปล่าหรือว่าเป็นรถรุ่นไหนผมจำไม่ได้ ดูทรงเหมือนกับ Low Rider แต่มีของแต่งมาประมาณนี้นะฮะมีท่อนะชัดๆเลยนะมีท่อสวยงามมากๆดังสนั่นลั่นร้านเลยทีเดียวกอง S S and S นะฮะมีโช้คหลัง Öhlins สิ่งที่แปลกตาไปคือ swing arm swing arm รุ่นนี้น่าจะเป็นของรถอ่าบิ๊กไบค์นะครับแต่ว่ามาแปลงใส่รถรุ่นนี้ก็สวยดีนะฮะมีโช้คนะไอ้มีมีโช้คเป็นโช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็นี่ครับในส่วนของปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบรก แต่งนะครับ หน้าหลังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของมีพักเท้านะครับ แล้วก็มีปั๊ม มาดูปั๊มเบรกตรงนี้ ปั๊มเบรกข้างหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของแฮนด์ตุ๊กตา กระจกแต่ง หน้ากากนะครับอ่าหลายๆส่วนมีคอยหัวเทียนด้วยนะครับนี่ แล้วก็ชุดแต่งพักเท้าทั้งหลายนะครับ ก็สวยงามดีครับสำหรับรถคันนี้นะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ มาทำการ maintenance มาดูแลรักษาผิวสีกันนะครับ วันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน